เฒ่าแก่ครับเฒ่าแก่เบาแบ่งนะครับผมใจดีใจดีครับผม
สีแดง
หมาเพิ่น <laughs> เพิ่นเห็นเฒ่าแก่เพิ่นบ่เฮาเฮาที่เราเพิ่นย่านถูกด่าไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปพี่น้องครับไปซื้อของกันก่อนครับแล้วสิมาถ่ายคลิปพันธุ์สตรอเบอรี่ไฮเทคนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับบ่าวแบงค์มันสิมารีวิวนะครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้พบครับบ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านนะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับมาดูเฮานะครับสตอไฮเทคนะครับผมสตรอเบอรี่ไฮเทคเด้อพี่น้องเป็นเฮาของน้องนะครับที่ฮู้จักกันเนาะพี่น้องเป็นน้องแบงค์นะครับกับน้องแนทนะครับผมเพิ่นเฮ็ดสตอไฮเทคพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่งว่าสตอไฮเทคนะครับกับสตอดินน่ะมันแตกต่างกันจังไดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซานำแล้วก็มาถามเรื่องเงินเดือนว่าเงินเดือนเท่าใดนะครับผมทำกี่เฮาเนาะพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับไปพี่น้องไปครับพี่น้องตอนนี้เฮาก็มาถึงกันแล้วครับอันนี้เป็นเฮาไฮเทคนะครับอันนี้เป็นหม่องอยู่หม่องเซาของน้องนะครับผมบ่าวเดเพิ่งมาฮอดเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นน้องไส้ครับผมน้องแบงค์นะครับ
สวัสดีครับ
หรือว่าอย่าง บี แบงค์นะครับ
บีแบง
บี แบงค์นะครับช่อง YouTube เพิ่นกับ บี แบงค์เฮ้ยสิเป็นของแฟนเพิ่นก็สิเป็นสอดแนมเนาะ
สอดแนม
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 สอดแนม Channel ติ
แมนแมน
สอดแนม Channel เนาะมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะให้น้องพายางไปเบิ่งเฮาสตรอเบอรี่ไฮเทคเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องช่วงนี้เพิ่นก็สิเป็นการเฮ็ดพันธุ์สตรอเบอรี่เนาะพี่น้องเนาะสตรอเบอรี่ไฮเทคนะครับผมเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาเบิ่งพันธุ์สตรอเบอรี่ไฮเทคนะครับอันนี้คือแรงงานไทยนะครับในเกาหลีใต้นะครับผมพี่น้องแรงงานไทยในเกาหลีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือพันธุ์สตรอเบอรี่แม่นบ่น้อง
แมนแมนพัน
อันนี้เป็นพันธุ์สตอนะครับผม
ตะกี้นั่นแม่เขาก็มีอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าหากเขาแค่ตัดออกแล้ว
ตัด
คือว่ามันเต็มแล้วครับเนาะเต็มแล้วบัดนี้เต็มแล้วอัน
ตัดแล้วก็เอาออกแล้วเนาะ โอ้ โอ้งามเนาะ
ไอ้อิหยังก็เขาเอิ้นนอนเนื้อเนาะ
ไหล ไหลหรือว่าไหล
ไรมันเนาะ อ่า
อันนี้เกาหลีเอิ้นนอนเนอร์
เขาก็มาใส่ ใส่ครอบใส่นี่เนาะ
หรือว่าไหลเนาะครับผม
พี่น้องครอบพุ่นละ
ตัวที่มันที่มันไอ้ยาวออกมาบ่มีหม่องเสียบแล้วเพิ่นก็เอาใส่
มันเต็มแล้ว
ใส่แก้วนะครับอันนี้ก็สิเป็น
เอ้ขี้ดินขี้ดินอัด
ดินเนาะ ดินผสมขุยบักพร้าวเนาะว่าง่ายๆเนาะถ้าบ้านเฮาก็ได้
แม่นแม่นคุยบักพร้าวบ้านเฮาหั่นละ
เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับมันเป็นจังไดเนาะครับ
มันสิเป็นอ่านี่ละครับผมเออขี้ดินอัดเนาะ
ดินอา
ที่ว่าเอาใส่ขอบกระดาษเนาะพี่น้องนี่แหละครับผม
พอถึงน้ำ
สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
พอถึงน้ำมันก็
ถ้าว่า เวลาถึงน้ำมันก็สิพองโตเนาะครับผมพองโตเนาะนี่ครับผมเดี๋ยวมาใส่น้ำให้เบิ่งเนาะครับผมว่ามันสินี่มันพองนี่ถึงน้ำมันก็สิพองครับผม เนาะ จุ่มจักประมาณ สิบวิเนาะสิบวิ เนี่ยขึ้นตัวแล้วครับผม
<laughs> ปาดขึ้นตัวเลยเนาะ
เนาะ ว่างหันแบนเด้ว่างหันนี่
อืม
นี่เห็นป่ะครับนี่เรียบร้อย
คล่องขึ้นเลยติ
ฟองเลยครับผมแล้วก็ไปใส่ขอบกระดาษเนาะ
อืมคือดีจังเนาะใส่กระดาษอ่ะ
เฮ็ดดีเนาะ
นี่ครับคือ นวัตกรรมนะครับของเกาหลีใต้พี่น้องนะ <laughs> พ่องขึ้นยาวเลยพี่น้องนั่นแหละ
นี่เนาะหลังจากที่จุ่มน้ำแล้วเนาะสิเป็นจั่งซี้แต่ว่าก่อนสิจุ่มเนาะมันก็สิเป็นขี้ดิน
ต่างกันหลายเนาะ
เออต่างหลายขี้ดินนี่อัดเนาะอัดมาจุ่มแล้วพุ่นนะพี่น้อง
มันแบนเนาะ อัดอัดแน่นแล้วไปถือน้ำแล้วมันฟูขึ้นเนาะ
เรียนเปียด แม่นฟูขึ้นเฮ็ดดีครับเฮ็ดดีครับผม
ดีครับเกาหลีนี่สุดยอดดีเอาลองใส่แล้วพอดีเลย
นี่พอดี พอดีเป๊ะนี่
ไปนี่คือขอบครับพี่น้องหรือว่าแก้วกาแฟเนาะ
นี่แหละ แก้วกาแฟเอ้ยแก้วกาแฟใหญ่กว่านี้แก้วแก้วเป๊กแก้วเป๊กบ้านเฮา
แก้ว แก้วน้อยๆเนาะแก้วน้อยเออ เออ
คือกันเลย
โอเคครับนี่คือนวัตกรรมของเกาหลีใต้นะครับ โอเคครับพี่น้องครับ
นี่ขี้ดินอัด
นะครับไปเบิ่งปาดนี่คือพันธุ์สตรอเบอรี่ไฮเทคนะครับพี่น้องครับ
นี่ละ เต็มแล้วละ
งามเนี่ย อันนี้คือเฮาแรกนะประเทศไปจักเฮาเนาะ
เฮานี่เฮาเดียวครับ
อันนี้เฮาเดียวเนาะ
แม่นแม่น
อันนี้เป็นพันธุ์สตรอเบอรี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง บักย่างงามได้พี่น้องนะเดี๋ยวย่างครับไปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ
ต้นข้างใน
ต้นบักงามเต็มหมดแล้วครับผม ปกตินั่นสิเป็นแม่พันธุ์อยู่นี่เนาะ
แม่นแม่น
เพิ่นสิเป็นแม่พันธุ์อยู่นี่เนาะพี่น้องครับ เปิดพัดลมให้ย่างดีครับควบคุมอุณหภูมิเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือจะเป็นเฮาไฮเทคจริงๆนะครับพี่น้องครับ
ใส่ล่างแต่ว่าทั้งขางบ่มีหรอกครับ
เป็นเป็นล่างด้วยครับผม
เป็นล่าง
นี่เป็นล่างครับ เวลาเก็บเวลาอย่างเวลาอันนี้
เวลาใส่วางของวางปุ๋ยวางอย่างมันมันง่าย
อืม วางของวางอย่าง บ่ต้องยกนะครับเพราะว่าเฮากับใส่ลากเอาเนาะ ไฮเทคเฮาไฮเทคนะครับก็คือ ถ้าฝนตกอะไรนี่เขาจะปิดเองเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสิปิดของเพิ่นเองมันว่าตั้งเวลาไว้เนาะ
แม่นแม่น
สิมีเครื่องจับน้ำฝนบอกยังไง
เฮ้ยเฮาเฮานี่เฮานี่
ป๊าด โคตรงามเลย อันนี้คือเฮาแรกนะครับเป็นพันเนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าเฮานี่จะสีน้อยกว่าของเอ่อ บ่าวเดครับเพราะว่ามีมีมีสองแถว
มีอยู่สี่แถวสองแถวเนาะ
สองแถวครับ
โอ้สองแถว
มีสองแถวเพราะว่าเฮามันน้อย
ของไอมีอยู่ ของไอมีอยู่เท่าไหร่
ของอายมีสามบ่
สามแถวสามแถวยาว
เออสามแถวเฮาใหญ่
อืม
อันนี้เฮาน้อยครับ
แต่ว่าก็งามอยู่
งามอยู่เอ้ยอย่างก็พันเอ้ ชุกช่าง
ชุกช่างเลย
อ่าชุกช่าง อันนี้พันชุกช่างครับ
เป็นพันพันชุกช่างเกาหลีใต้เนาะ
กสิหน่วยบ่หลายปานใดเนาะนี่เนาะ
พันชุกช่างนะครับ หน่วยบ่หลายแต่ว่าราคาสูงเนาะ
แต่ว่าก็ราคาดีครับ
ราคาดี ไปหาไปเบิ่งอีกเฮาหนึงครับน้องแบงค์ครับผม
ไปเบิ่งไอ้เฮาหนึ่งครับผมนี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาแช่น้ำเนาะก็สิเป็นสีเนาะเฮาก็ ใส่ขอบเนาะใส่ขอบนี่ครับผมสิพอดีเลยครับผมสิพอดีเนาะ
สิ ประมาณนี้เนาะ
แต่ไอ้พินพินเนาะพินเอ่อจังได๋ล่ะ
ขอบมันบ่ใหญ่เนาะ อันนี้เป็นเฮาที่สองเด้อพี่น้องเด้อเฮาที่สองนะครับเมื่อกี้พาไปเบิ่งเฮาแรก
อันนี้ก็พันธุ์สตอคือกันครับผมพันธุ์
อันนี้พันธุ์เอียงน้อง
เอ
ชื่อพันธุ์
เสลียง
เสรียงเนาะ
อ่าเสลียงครับ
เสรียง ที่ว่ามีหน่วยดกๆหน่วยหลายๆเนาะ
พันหน่วยได้หลายหั่นล่ะ หน่วยหลายแบบเก็บบ่เบิดจักเทื่อล่ะพี่น้อง
โอ้งาม อันนี้คือเฮาพันธุ์อีกเฮาหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าอันนี้คือเฮา
ไออันนี้เขาสิบ่ได้เอาเด้อครับไอ้ไรมันเนาะเขาสิบ่ได้เอาเขาสิเอา
ไลนี่บ่เอาอะติ
แม่นครับ
อืม
เขาก็สิเอานี่ครับ
ไลนี่บ่เอาเนาะ อันนี้คือ
ถอนแล้วก็ปลูกเลยครับ
อันนี้คือต้นจริงนะครับแล้วก็เฮานี่คือเฮาปลูกจริงเนาะพี่น้อง
เอาปลูกจริงครับผม
เฮาก่อนหน้านี้ที่ไปเบิ่งเฮาแรกก็คือเป็นเป็นเฮา
เอาเพาะ
เป็นโรงเรือนเนาะ
อ่าโรงเรือน
พ่อพันธุ์พันธุ์โดยเฉพาะนะครับพี่น้องแต่ตัวนี้ก็คือ
เพาะพันธุ์
เป็นเป็นพันธุ์เหมือนกันแต่ว่าเรามาปลูก เฮามาเฮ็ดพันธุ์ในในเฮาจริงเนาะ
แม่นแน่
บอกง่ายๆเฮามาเฮ็ดพันธุ์ในเฮาจริงเวลาเพิ่นสิปลูกเพิ่นก็สิถอนนี่ขึ้นพี่น้องแล้วก็เสียบ
ถอนนี่ออกครับเอาถาดเอาหยังออก
ที่จริงเพิ่นจะเสียบถ้าปลูกจริงก็สิเสียบข้างๆนี่ครับไปเรื่อยๆย่างไปพูนแต่ตัวนี้ก็คือว่าเอามาปลูกพันธุ์ซื่อๆว่าง่ายๆ
แม่น ครับ
อืม
คือเฮาเฮาเพาะพันธุ์บ่พอครับก็เลยต้องมาเฮ็ด
เฮาพอพันธุ์บ่พอมันหน่อยเนาะ
แม่นครับ
มีสองแถวหนึ่งคือว่าล่ะ
แม่น
เพราะว่าปลูกปลูกทั้งหมดจักเฮา ของน้อง
แปดเฮาครับ
แปดเฮาเนาะมีเฮาไฮเทคจักเฮาครับ
เฮาไฮเทคหาเฮาครับผม
ห้าเฮามีไฮเทคห้าเฮา
เฮาดินสามเฮาครับ
เฮาดินสามเนาะเป็นแปดอันนี้คือเฮาไฮเทคพี่น้องที่เฮาเบิ่งกันนี่ก็คือ เฮาจริงนะครับที่ปลูกจริงนะครับ ที่เอามาวางนี่ก็คือ มองมองพอพันธุ์เพิ่นบ่พอเนาะก็เลยเอามาวางเทิงๆอันนี้คือเฮาที่เฮาปลูกจริงพี่น้อง
แม่นครับ แล้วก็สิมีอีกแบบหนึ่งครับผมปลูกใส่ครอบเนาะครอบสีขาว
อืมปลูกใส่ขอบสีขาว
แต่ว่าอีกอีกเฮาหนึ่งครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่ง
เดี๋ยวค่อยๆไปเบิ่งอีกเฮาหนึง
ครับผม
เอาพันธุ์มาปลูกไว้เพราะว่าพันธุ์ มองหันมันบ่พอว่าง่ายๆอืม เพราะว่าปลูกแปดเฮาต้องใส่หลายพี่น้องครับผม
ใส่พวกนี่ดักหมอกดักแมงครับผมดักแมงนี่ครับ
ก็สิดักแมงมีดักแมงนะครับ
นี่ดักแมงครับพูด
เป็นกาวเหนียวๆเนาะ
นี่อันนี้ก็
อืมบ่พอ
ยังก็เพิ่นรถรถเก็บเนาะรถเก็บนี่นี่
อันนี้คือรถเก็บเลยนี่ครับรถเก็บพี่น้องครับ
นี่รถเก็บครับ เก็บเด็ดบอกเด็ดใบกับอย่างที่ละครับผม
เวลาเฮานั่งนั่งนั่งเก็บมันบ่
นี่ละนี่ละ นี่ละนี่พูดพูดนะพูดนะพูดนะ
บ่ได้ก้มเก็บคือเฮาดินเนาะ
นี่
เอาบ่าวแหวงลองลองทดสอบดู
นั่งกันอย่างที่ละ นี่นั่งกันแต่ว่ากันสิ
นี่นี่เอานี่ก็ได้อันนี้อันนี้นั่งก็ได้เนี่ยเอา
สมสมถะกันครับผมก็เอาแนวมานั่งเนาะอย่างที่ละ
หันหน้ามาพี่ อ่า
เนาะ
เออ
สมมุติเนี่ย
อันนี้สมมุติว่าเฮานั่งเก็บเนาะพี่น้องเนาะ
สมมุติว่าเก็บเนาะ เนี่ยอย่างที่ละครับผม
แต่ เนี่ยเวลาเก็บ
เก็บที่ละ เนี่ยดันไว้กับขา
เวลาเก็บนี่สะดวกนะครับบ่ได้ก้มเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ได้ก้มครับ
เฮาดินนี่ ก็คือก้มเด้อแต่ว่าเฮาไฮเทคนี่นั่งเก็บได้พี่น้องสำบายขนาดใช่ไหม
สบายสบาย
น้องก็คือโชคดีนะครับมา มามาถือหมองว่าง่ายๆ
มาถึงมองมาถึง
ครับมา ถือหมองสตอไฮเทคเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีเฮาดินอยู่สามเฮา
แม่นเอา
เฮาดินอยู่สามเฮาแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ไปเฮ็ดดอก
ก็
ก็เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่นะบางเทื่อเพิ่นก็จ้างคนมาซอยแม่นบ่
แม่น แม่นครับ คันเฮ็ดบ่ทันก็คือเขาจ้างเนาะจ้างไอ้
อืม จากอาจุมะ
อาจุมาจุมาเกาหลีเฮาน่ะ
อาจุมะคือผู้เฒ่าพี่น้อง
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเพิ่นมาซอยเฮ็ดซอยเก็บซอยนั่นซอยนี่
ซอยเก็บซอยหยังเนาะ
สุยางโอ้อันนี้คือเอาใบออกแล้วแม่นบ่นี่
อันนี้คือเฒ่าแก่เฮ็ดมื้อเช้านี่
อืมโอ้เพิ่นเวลาเพิ่นเด็ดออก
นี่เด็ดออก
อันนี้เป็นพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ
เด็ดออกก็เนาะงามครับ
นี่เพิ่นเด็ดออกมันก็สิประมาณนี้พี่น้องอันนี้ยังบ่ได้แล้วเด้อครับผม
นี่คือคือใบหนาอยู่บ่ทันได้เฮ็ดครับ
อืม อันนี้คือเฮาที่สองนะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นเฮาจริงนะครับ ที่ปลูกแต่ว่าเอามาทำเป็น โรงเรือน โรงโรงเรือนนี่ยังเฮาพันธุ์เฮียนเนาะ
แม่นแม่น
ญาติบ่พอนะครับ ทำเอามา
ปลูกก็เดือนเดือนกว่านี่แหละครับเดือนกว่า
อืม เวลาเพิ่นสิปลูกเพิ่นก็สิเอาอันนี้ออกครับพี่น้อง
นี่ยกออกเลย
ยกออกแล้วก็ปลูกจริงเนาะพี่น้องเนาะ
สายน้ำใส่
อันนี้คือเอามาเฮ็ดแค่เอามาเฮ็ดพันธุ์ซื่อๆนะครับพอโรงเรียนเป็นหน่อยนะมีสองแถวพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปดูอีก
เบิ่งอีกอีกแบบนึงครับปลูกพันธุ์อีกแบบนึงครับผม
เฮาหนึ่งนะครับผม อีกแบบหนึ่งเนาะ อีกแบบนึงอันนี้
แบบแบบครอบดอก
แบบครอบครอบก็คือว่าเป็นแก้คือติดกันพี่น้องไอ้เตรียมดินไว้ปลูกพี่น้อง
นี่เฮาสองครับผม
เฮาที่สองนะครับ
ที่สองแต่ว่าเฮานี่
อันนี้คือเฮาจริงเหมือนกันนะครับแต่ว่า
เตรียมปลูกครับผม
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดพันธุ์เนาะ
เนี่ย
บ่ได้ใส่พันธุ์นี่หั่น
ใส่ดินใส่หยังเรียบร้อย
เอ่ออันนี้ใส่ดินไว้ทาเลยพี่น้อง
ใส่ดิน
เวลาปลูกเฮาเฮากันสิเสียบข้างๆนะไปเรื่อยๆห่างกันไปปุ่นนะอันนี้คือสตอไฮเทคพี่น้อง
ก็ทำความสะอาดทำหยังเนาะพี่น้อง
เอออันนี้ยังบ่ได้ทำความสะอาดครับผมไปถ้าไปเบิ่งเฮาพันธุ์พี่น้องอันนี้เป็นเฮาที่สามนะครับเป็นเฮาพันธุ์เฮาที่สามนะครับแต่ว่า
ยังสกปรก
บ่ได้เฮ็ดคือเฮาหนึ่งหันนะครับสิเฮ็ดอีกแบบเนาะครับผม
แม่นแม่น
เพิ่นสิใส่เอียงกับ
ใส่นี่ครับ
พลาสติกขาวๆเนาะเป็นครอบเนาะ
ใส่ครอบแบบนี้เนาะเขาเอิ้นครอบ
คล้ายๆกับแก้วเนาะเป็นครอบนะเขาเอิ้นครอบเนาะ
พลาสติกพลาสติกเนาะ
เป็นพลาสติกเนาะ
เอาขี้ดินเอาหยังใส่เนาะแล้วก็ปลูก
เอาขี้ดินใส่พี่น้อง
คล้ายๆกันแล้วครับ
ก็สิเป็นประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสิดึงขึ้นเนี่ย นี่ครับ
นี่ตัวนี้หากกำลังออกพี่น้องนี่หาก
อืมหากำลังออก
อืมกำลัง
อันนี้คือเฮาจริงนะครับแต่ว่าเพิ่นมาดัดแปลงเป็นเฮาพันธุ์เนาะพี่น้องเวลาสิปลูกเพิ่นก็สิดึงออกหมดละ
ดึงออก
ดึงออกแล้วก็
ไอ้ตัวนี้เนาะ
แล้วมาปลูกเนาะพี่น้องเนาะ
เราปลูกเลย
แล้วก็เอามาปลูกเลย
ใส่ดินใส่หยัง
อืมใส่ดินใส่หยัง อันนี้สิน่าจะใส่ดินอีกอยู่เนาะ
เนี่ย
นี่ครับพี่น้องอันนี้คือเฮาที่สามสามเฮานี่เฮ็ดเฮ็ดบ่คือกันเด้อพี่น้องนะ ส่วนเฮาที่ผ่านมานั่นเพิ่นสิเฮ็ดเป็น เขาเอิ้นอิหยังก็ เป็นตัวร่องไหลเนาะ
แม่นแม่นตัวเป็นเอาไอ้หยังก็เอาน้ำเนื้อเอาไหลมันเนาะ
เออ
แต่ว่าตัวนี้คือเอาต้นมันเลย
เอาต้นเลยนะครับ
ต้นมัน
เอาต้นเลยนะครับผม อันนี้คือเฮาที่สามครับแต่ว่าเป็นแปลงจริงนะครับผมเวลาจะปลูกแล้วก็ถอนออกหมด
วัดอุณหภูมิอุณหภูมิก็มีนะครับผม
เออ
หอยอยู่เนาะนี่เนาะ
<laughs> อันนี้คือวัดอุณหภูมิพี่น้องเฮานี่คือสะอาดนะครับ เฮานี่สะอาดพี่น้อง
เฮาทำความสะอาดเฮาหยังเนาะ
เฮานี่สะอาดแล้วนะครับ
อุณหภูมิเพิ่น
อุณหภูมิเพิ่น
คือหยังบุนี่คือ
ตอนนี้สามสิบสี่องศานะครับผม
คือโทรศัพท์
บ่เห็นสามสิบสี่องศาพี่น้อง สามสิบสี่องศาในเฮานะครับ
แนววัดอุณหภูมิเพิ่น
อันนี้คือเฒ่าแก่เพิ่นปิดผ้าห่มลงนะครับบ่ให้เพิ่นร้อนแรงเกินไป
บ่ฮ้อนปานใด
บ่ค่อยร้อนปานใด
นี่แหละมีมีร่างมีหยังสู้เฮาครับผม
นี่ครับพี่น้อง อันนี้มีล่างนะครับเวลาเก็บนี่สบายมากครับสตรอเบอรี่ไฮเทคดูสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องเฮานี่ก็คือเพิ่นทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผมเป็นมองคัดสตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นที่คัดสตรอเบอรี่ เวลาเพิ่นออกผลผลิตก็สิมานั่งคัดกันอยู่นี่แม่นบ่
คัดนี่นะครับ
น้องแบงค์เออ
คัดนี่ก็มองไอ้วางสตอกะละมัง
หม่องว่างว่างสตรอเบอรี่นะครับ เป็นกะละมังน้อยๆพี่น้อง
กะละมังครับกะละมัง
อันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องสตรอเบอรี่ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง
นี่เก็บเก็บใส่นี่แหละ
จะมี จะมีชื่อที่อยู่เฒ่าแก่เนาะ
เก็บสตอก็ใส่นี่เนาะกะละมังนี่ครับพี่น้อง
ชื่อที่อยู่เฒ่าแก่ นี่กะละมังนี่ครับพี่น้องครับ
กะละมังเก็บสตอ
เก็บสตรอเบอรี่ก็ใส่นี่แต่บ่ต้อง
เอามาวางเนาะ
บ่ต้องใส่ให้ล้นเนาะ ใส่ให้มันพอดีเนาะ
แม่นใส่พอดีกะละมังนี่แหละครับ
อืม อันนี้คือ
เวลาเก็บสตอ
เวลาเก็บสตรอเบอรี่นะครับผม
ก็สิมีไอ้อิหยังก็กันกระแทกเนาะกันกระแทกปู
กันกระแทกเออเป็นโฟมนะ
เป็นโฟม
กันกระแทก อันนี้คือเฮาเฮาของน้องแบงค์นะครับผม อันนี้คือกล่องควบคุมนะครับ อันอุณหภูมิของ เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เปิดปิด คือหม่องเปิดปิดเฮา
พวกผ้า ผ้าห่มผ้ายางอิหยังพวกนี้เนาะ
เออพวกผ้าห่มผ้ายาง
อืม
ที่ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับผม ตัวนี้ก็คือว่าเพิ่นสิตั้งไว้อัตโนมัติเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
แบบทันสมัยมากครับ เฮานี้คือเฮาไฮเทคจริงๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องใส่คนเปิดปิดพี่น้องเพิ่นสิตั้งเวลาไว้ เวลาฝนตกนะครับผม เวลาฝนตก
นี่
เพิ่นสิปิดเองพี่น้อง โคตรสุดยอดอีหลี
นี่มาเบิ่งมาเบิ่งเดี๋ยวไอ้อันนั้นสัญญา
อ่า เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่ง
ไอ้อิหยังก็ฝนไหมเวลาฝนตกนี่พี่น้องเวลาฝนตกนี่
เวลาฝนตกอันนี้คือจับแม่นบ่
จับ
ตัวนี้คือตัวจับ ไอ้
เวลาฝนตก
เม็ดเม็ดฝนนะครับ เวลาฝนตกพี่น้อง
นี่นี่ซุ่มนี่เขาก็สิปิด
สิจับว่าฝนฝนแห้งฝนคอยนะครับ ถ้าฝนตกนี่ก็คือ
ตัวนี้ นี่ปิดเลยครับ
ตรงนี้จะติดเลยนะครับ มอเตอร์ตัวนี้จะปิดลงเลยนะครับผม สิปิดลงเลยพี่น้องแบบสุดยอดอีหลี
อัตโนมัติเลย
อันนี้คือเฮาไฮเทคจริงๆนะพี่น้องนะ เฮาไฮเทคแบบเฮาบ่ต้องมา ไอ้กังวลอีหยังเฮาไปไสมาไสไปได้เลยครับฝนตกมันก็สิปิดลงเองบ่ต้องมาพะวงว่า ต้องมาปิดเฮาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยดีอีหลี อันนี้คือเฮาไฮเทคเนาะพี่น้อง
ไป
อันนี้เป็นหม่องอยู่หม่องเซานะครับ ของเฮาไฮเทคนะครับ เฮานอกนะครับ พี่น้องครับ ช่วงหน้าหนาวเพิ่นก็สิรับอีกคู่หนึงเด้อครับผม อีกอีกคนหนึงเนาะ
คนหนึ่ง
รับอีกคนหนึงครับ
ถ้าหาบ่ได้จั่งเอาสอง
อืมถ้าหาบ่ได้เพิ่นก็สิเอาเป็นคู่ครับ อันนี้เป็นห้องครัวนะ ห้องครัวนี่แยกต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ
หัวหัวจะสร้างแล้ว ว่า
อันนี้เพิ่นสร้างแล้วใหม่ๆพี่น้องนี่หม้องนอนพี่น้องกว้างขวางดีครับ มีตู้ให้พร้อมเด้อครับ มีตู้ให้นะครับ อันนี้เป็น หม่องพักเนาะพี่น้องเนาะของแรงงาน ไทยนะครับ ในเกาหลีนะครับผม
ห้องว่าง
ห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำชักโครกอย่างดีนะครับผม
ส่วนตัว
เป็นส่วนโตเลยพี่น้อง อันนี้เฮานี่เพิ่นรับอีกคนเด้อครับเด้อช่วงหน้าหนาวเนาะ ก็จะมีน้ำร้อนให้นะครับ น้ำอุ่นนะครับ ให้นะครับ เป็นฝักบัวนะพี่น้องเนาะ อันนี้บาวเดย์ครับพี่น้อง
บ่าวเดคนหล่อ
<laughs> นี่ครับ โอ้ห้องน้ำอย่างดีเลยครับบักอย่างใหญ่เลยครับ นอนในห้องน้ำก็ได้พี่น้อง ผู้ใดเมาวะ <laughs> ออกมาบ่ได้นะ อันนี้เป็นตู้นะครับ ตู้เสื้อผ้าเนาะ
ปลั๊กตอกปลั๊กไฟ
อย่างดีนะครับ นอนได้เป็นคู่ได้สบายเลยครับผม
พุ่นน่ะปลั๊กไฟมีสามพุ่นน่ะ
ปลั๊กไฟมีสามนะครับผม
พุ่นน่ะ นอนแก่เลย
อันนี้คือเฮาไฮเทคนะครับ ของน้องนะครับบ่าวแบงค์นะครับ ผม บ่าวแบงค์นี่ครับ นี่ก็คือ หมองโยมหมองเศร้ากับไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ ผมเดี๋ยวสิมาถามเรื่องเงินเดือนนะครับว่าแล้วก็ถามว่าน้องมาอยู่จักปีแล้วนะครับ มาเกาหลีจักปีแล้วก็มาอยู่หมองนี้จักเดือนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้องแบงค์ไอ้มาเกาหลีจักปีแล้วครับ ผม
มาเกาหลีไอ้ประมาณ มาได้สามปีแล้วครับผม
สามปีแล้วเนาะ
สามปีครับ
แต่ว่าก็ย้ายงานดูเฮือนเนาะ
ก็ย้ายดูคือกันครับย้ายจน
เออเพราะว่าถ้าเฒ่าแก่บ่ดีเราก็ต้องย้ายเนาะ
แม่นเท่าคันเราหม้องใดเราอยู่แล้วมีความสุขหม้องนั้นเนาะก็อยู่ไปครับ
บางหม้อง เออ แม่นครับบางคนนั่นเฮาอยู่เฮาเฮ็ดให้จนว่าก็บ่จ่ายเงินก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
ก็มีครับผม
เฮาก็ต้องเฮามันก็อยู่บ่ได้เนาะมันก็ต้องจำเป็นต้องย้าย
แม่นก่อนก่อนสิมานี่ผมก็ถือครับ
ถูกไปเท่าใด
ถูกล้านสองครับ
ล้านสองแสนวอน
หนึ่งล้านสองแสนวอนไม่จ่ายครับผม
โอ้ย ล้านสองแสนวอนก็เกือบห้าหมื่นเด้อพี่น้องสี่หมื่นกว่าเด้อสี่หมื่นเด้อ
แม่น ก็หลายบาทอยู่ครับ
ป๊าดเอ้า
ก่อนสิมานี่เนาะก็ถือ
แต่ว่ามาเจอตัวนี้ก็ถือว่าเฒ่าแก่โอเคเนาะ
ถือว่าโอเคโอเคถือได้
โอเคเนาะน้องแบงค์ได้เงินเดือนจักบาทครับมาอยู่นี่ครับ
ก็ สามล้านห้าครับผม
สามล้านห้าเนาะสามล้านห้าก็เกือบแสนเนาะคู่ผัวเมียไว้ไง
แม่น แม่นแสนไทยนี่
คู่ผัวเมียนะครับ ผม คู่ผัวเมีย
คูณ
คู่ละแสนเนาะพี่น้องเนาะตีไว้ต่ำๆเพราะว่าเรทเงินลงตอนนี้ประมาณคู่ละแสนเนาะเก้าหมื่นถึงแสนเนาะว่าง่ายไป
แม่น แม่น
ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่หลายเนาะก็ถือว่าคุ้มกับแถวเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะ
แม่น
คุ้มกับแถวเฮ็ดงานเฮาทั้งหมดมีอยู่
แปดเฮา
แปดเฮาอ่า อยู่
ไฮเทคห้าเฮาดินสาม
ให้เทคห้าให้เทคให้เทคห้าแล้วก็เฮาดินสามเฮาดินก็ บ่ต้องทายเนาะพี่น้องเคยเบิ่งอยู่
แม่น ก็คือกันทั่วไปนะครับผมเฮาดิน
อืม มาอยู่นี่จักเดือนแล้วครับน้องแบงค์ครับ
ไอ้ เข้าเจ็ดเดือนแล้วครับผม
เข้าเดือนที่เจ็ดเนาะเพราะว่าอ้ายมาก่อนโตประมาณ
แม่นเดือนที่เจ็ด ของอ้ายมาสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนแล้ววะหรือเดือน
สี่เดือน นี่สีเขาสีเขาปีแล้วนี่
สิบสองเนาะ
วันที่หกนี่ก็ปีหนึ่ง
สิฮอดปีแล้ว
ตัวมาหลังอ้ายประมาณ สามสี่เดือนห้าเดือนเนาะ
อืมอืม
สี่เดือนห้าเดือนว่าง่ายไป นี่ครับชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีพี่น้องก็สิประมาณนี้ครับแล้วแต่ดวงพี่น้องว่าเฮาสิมาถือเฒ่าแก่ดี ถือว่างานแบบใดนะครับก็น้องมาถือถือว่าเฒ่าแก่ดีนะครับผมแล้วก็เงินเดือน
แม่น ก็ ก็ย้ายมาหลายเนาะก็
ก็ใหญ่มาหลายสู่มาหลายกันเนาะถือหลอกมาหลายกันว่าไง
มาถึกนี่ก็แม่น แม่น ถึกตัวถึกต้มไปโอ้
ถือเฮาสิมา ถือเฮาสิได้มาอยู่จุดนี้
แม่น
ก็ถือว่าโอเคนะครับเฒ่าแก่ใจดีครับบ่าวเดได้สัมผัสมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฒ่าแก่ใจดีจริง ๆ นะครับผม ย่านแต่ลูกน้องเมื่อยครับพี่น้อง แต่ว่ามองนี่ช่วงหน้าหนาวนะครับ เพิ่นก็รับคนอีกแม่นบ่
แม่นครับผมครับ
หนึ่งคนนะครับ ผู้หญิง
หนึ่งคน
ผู้หญิงเนาะส่วนมากจะเอาผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงครับผมผู้หญิงแม่นผู้หญิง
ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ แต่ถ้าบ่มีอีหลีเป็นครูเพิ่นก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ เป็นครูเอา
ช่วงเดือนเก็บสตอกับประมาณเดือน ธันวาเนาะพฤศจิกาเดือนธันวาเดือนสิบสองเนาะ
แม่นเดือนสิบสองธันวาครับผมแม่น
ครับ สำหรับคลิปนี้นะก็ลาพี่ลาน้องก็ขอขอบคุณนะครับน้องแบงค์หลายๆครับ ที่มาให้ หยังก็ความรู้นะครับ
ครับผม
ในการเฮ็ดสไอ้เฮ็ดพันธุ์สตรอเบอรี่แล้วก็มาเบิ่งสตอไฮเทคนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
อันนี้น้องโชคดีดีครับ มาเจอสตอไฮเทคนะครับ ของบ่าวเดเฮาดินครับ แต่ว่าสู้คือกันเนาะพี่น้องก็ต้องสู้ครับพี่น้อง
สู้กันสู้ๆครับผม
อยู่กับอยู่ให้กำลังใจกันครับพี่น้อง กับมาเล่นกับน้องนี่เรื่อยครับ ผม
ไปมาหาสู่กัน
มีหยังกะไปมาหา
คนใกล้ๆกันครับนี่คนละซอย
หาสู่กัน มีหยังกะเอามาส่งกันกินนำกัน หาปูหาปลากับไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
นะ
อันนี้คือมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครั้งแรกเนาะครับผมบ่เคยถ่ายจักเถื่อ
บ่มีเวลามาถ่ายเนาะ
บ่ค่อยมีเวลาเออ ช่วงนี้เฮ็ดแต่งานพี่น้องเมื่อยครับผมจะได้ก็สู้ๆเนาะน้องเนาะ
ฮ้อนช่วงนี้ ครับผม
ครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องอ่ะลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ช่องอีสานคนไกลบ้านครับสู้ๆครับผม
สู้ๆครับผม